พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
แล้วปีนี้นะครับก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยเข้าตัวเลขนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า สถานการณ์นะครับในอสังหาของเราเนี่ย ดูเหมือนปีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราฟังจากกระแสของ ผู้ซื้อผู้ขายนะครับต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามีบทบทอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเรามาสรุปนะครับให้เห็นภาพอันนี้ก่อนนะครับอันแรกเลยนะครับเราก็จะ เห็นภาพกันสักนิดหนึ่งว่าสถานการณ์ใน ภาพรวมที่สำคัญเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาแต่ว่ายังฟื้นไม่เต็มที่สาเหตุที่บอกฟื้นไม่เต็มที่เพราะว่ามันฟื้นในภาคเดียวคือภาคการท่องเที่ยวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยล่าสุดเราก็ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มี คนมาเที่ยวมากที่สุดใช่ไหมครับอันนี้ติดอันดับหนึ่งนะครับ จากการสำรวจนะครับของต่างชาตินะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับเราเห็นภาพเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราเห็น ทางหน่วยงานภาครัฐก็ประเมินเนี่ยเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของ ภาคการลงทุนการส่งออกนะครับภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับรวมถึงรัฐบาลเองนะครับก็ยังไม่ได้รัฐบาลทำให้พรบงบประมาณที่กำลังจะหมดไปในเดือนหน้าเนี่ยของปีหกหกเนี่ยนะครับก็จะเริ่มปีหกเจ็ดในเดือนตุลาคมปีนี้เนี่ยก็ยังไม่มีงบประมาณนะครับสำหรับใช้จ่ายนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดภาวะที่เราไม่มั่นใจต่อภาวะเศรษฐกิจนะครับซึ่งนะครับส่งผลให้ทางสภาพัฒน์เองก็ปรับลดนะครับ ตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี นะครับลงนะครับเหลือประมาณแค่ สองจุดห้า ถึง สาม นะครับจากเดิม สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสี่ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดว่า ในหน่วยงานของที่ประมาณการตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ มีความกังวลนะครับต่อภาวะเศรษฐกิจอันนี้นะครับ ทิศทางเงินเฟ้อนะฮะเราเห็นตัวเลขที่มันชะลอตัวลงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเห็นก็คือว่า ถึงแม้มันเห็นตัวเลขชะลอตัวลงนะฮะในช่วงนี้ก็ตามแล้วก็มีทิศทางจะชะลอถึงสิ้นปีแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ขึ้นมาแล้วนะครับครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสี่ครั้งนะครับขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นอีกประมาณสักหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีนี้อีกนะครับถ้าเราปีนี้เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นถึง หนึ่งจุดสองห้า หรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พบว่า ขึ้นมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับตอนนี้ประชาชนเนี่ยก็มีความลังเลใจที่จะเริ่มตัดสินใจในการซื้อที่อยู่อาศัยแล้วนะครับเพราะว่าเราจะเห็นในส่วนของตัว ค่างวดผ่อนนะครับก็อาจจะเกินความสามารถนะครับแต่ว่าถ้าต้องการผ่อนเท่าเดิมก็อาจจะกู้ได้วงเงินน้อยนะครับอันต่างๆเหล่านี้ซึ่งไม่สอดคล้องกับราคาที่อยู่อาศัยที่มันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัด ที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งนะครับที่เราเห็นสถานการณ์ในภาพรวมนะครับหนี้ครัวเรือนก็ยังเยอะอยู่อย่างที่เราทราบกันนะครับ สิ่งที่เราเห็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นนะครับในบางข้อนะครับเราเห็นมาตรการที่กระตุ้นอสังหาที่ไม่ได้เข้มข้นเหมือนปีที่แล้วนะครับเราเห็น แอล ที วี ที่ไม่ผ่อนปรนอีกแล้วนะครับและเราเห็นในส่วนของตัวการ ขยายตัวนะครับของอุปทานใหม่ๆนะครับยังคงมีนะครับแต่เดี๋ยวมาดูในตัวเลขกันนะครับเราเห็นตัวเลขการขยายตัวของอุปทานนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับปีแล้วก็คงน้อยกว่านะครับอันนี้ก็เป็นการอันหนึ่งที่เราได้เห็นเราเห็นตัวเลขบางอย่างในส่วนของตัวอุปสงค์นะครับซึ่งต่อสองไตรมาสแรกเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยอยู่ค่อนข้างชัดเจนในหลายเรื่องทำให้เห็นเราทำให้เราได้เห็นตัวความอ่อนแอของฝั่งอุปสงค์นะครับในฝั่งอุปทานยังคงมีการขยายตัวอยู่แหละนะครับแต่ว่าฝั่งอุปทานอุปสงค์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับในเรื่องของการ ฝ่าปัจจัยลบต่างๆไปนะครับ